แฟนคลับตกใจ ลีมินโฮดูไม่เหมือนเดิม หลังได้เห็นสภาพใบหน้าครั้งล่าสุด ไปทำอะไรมา หากพูดถึงซุปตาร์นักแสดงคนดังของเกาหลีแล้วล่ะก็ คงจะไม่มีใครที่ไม่รู้จักกับเขาคนนี้ ลีมินโฮ พระเอกหน้าหวานในวัย 36 ปี ที่มีแฟนคลับทั่วโลกชื่นชอบเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในประเทศไทยของเราเอง ซึ่งในก่อนหน้านี้ทางด้านของลีมินโฮเองได้เดินทางมายังประเทศไทย เพื่อเปิดตัวเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ให้กับธุรกิจความงามตัวหนึ่ง แน่นอนว่าเป็นการกลับมาในรอบ 6 ปีที่สร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนคลับชาวไทยเป็นอย่างมาก แต่แล้วก็ไม่วายเกิดกระแสดราม่าขึ้นในสังคมออนไลน์อีกครั้ง หลังจากมีชาวออนไลน์บางกลุ่มมีการพูดถึงใบหน้าของลีมินโฮในครั้งนี้ ว่าหนุ่มลีมินโฮนั้นดูหน้าเปลี่ยนไปมาก โดยบอกว่าเมื่อมองในระยะใกล้จะสังเกตได้ว่าใบหน้าของลีมินโฮนั้นดูบวมอย่างเห็นได้ชัด ทำให้ความหล่อเหลาของเขาดูน้อยลงไปกว่าแต่ก่อนมากเลยทีเดียว ไม่รู้ว่าหนุ่มลีมินโฮเองไปทำอะไรกับใบหน้ามา หรืออาจจะเป็นเพราะน้ำหนักขึ้นหรือเปล่า แต่อย่างไรก็ตามก็ยังมีความคิดเห็นอีกจำนวนไม่น้อย ที่บอกว่าหนุ่มลีมินโฮเองก็ยังคงดูดีเหมือนเคย อาจจะมีน้ำหนักขึ้นมาบ้าง แต่ก็ไม่ได้ถึงกับดูแย่เหมือนที่ชาวออนไลน์หลายคนเขาพูดกัน